ไปพี่น้องพอลพกับโ่ลยเลยจำฉันเคยมนี่สิมาแซนตะกันแตนตัมักขั่วลายนะแอเกินกับปีงปีงประกดมะขั่วกำไรสิรบบาทงามลยสลักเดี๋ยวไ,ไปตํ้กันเลยเนะนี่มะขั่วลาย งามแฮงตามเสบแซ่สุดกินเลเดี๋ยวไปเบิ่งปิีงปลากันเนาะว่ามันสุกหรือยังว่าปิีงไว้แล้วจะเห็นนี่ปิีงปลาข้างนอกอันนี้คือปลากดเนาะค่อยมาใส่ตลกดีนอนๆนอนมาปิีงกินกับตำหมักทัวเส็บแซ่น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวสิเอาข้างๆมาลงเนาะเดมโบชุบข,ข้างๆทองมีไข่นึ่ตัวมีไข่ก็มีนี่ตัวนี้มีไข่สองตัวมีไข่สองตัวบบมีไข่นะมันเป็ไก่เซฟว่ไฟกระบ,บิดลืมเปิดแฟนนรนเวลายี่ห่างเราเดีไปตำหมักถั่วกันเลยไปไหนะตำกันเลยเนาะใส่บักพริกหกหน่วยก็ มะพริกฮาวสองหน่อยมะพริกอันมะพริกดิบซีหน่อยพอนาะก็ะใส่กระเทียมเดี๋ยวใส่พริกลายก้ปวดเส็บเส็บท่อใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะเวลาตำเสดับบุบโง่สิตา ต้มแลกแล้วเนาะเฮาก็สิเอาบักถั่วลงเลยเนาะถั่วลายใบกบถั่วลายนี่กุบเนี่ยใส่มีดเนาะเอาหัวมันออกก่อน แล้วแล้วเฮากะต้มห้มันมันแตกจักน้อยแล้วก็ปรุงเนาะปรุงแล้วก็แล้วเฮาวต้มแหลกแล้วเนาะเฮาแบบมันแตกแล้วก็เฮาวกระิมาปรุงแบบนี้ คนอื่นก็ใส่ผงชุลดใส่ผงชูรสไปจัดใส่ลายเช็ดไล่นะเช็ดไล่เช็ดหน่อยบูมาก็จ่ต้องใส่ก็ได้ใส่น้ำตาลก็นำไปแดงนะใส่ลงไปเลยลงไปลยวางต่อไปก็จะเป็นบักนาวเนาะใส่ลงไปเลย นาหน่นวยหนึ่งนาน,นานนาลน์ไลนยชื่อราคาถูกทุ่งยี่สิบาแทบบถุกง่าย,ายนะมีแต่นายไลนนะมีแต่นาต็มเลย ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลปี๊ดเนะาะใส่ใส่น้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลปี๊ดก็ได้ <c oughs> โอ้ยอก็แค่น้ำไกลฮันกับบักเลรนเนาะใส่ช้อนหน่อยพอ เพิ่งคลิปคอ,อยนนถ้าบบมีเสียงไก่คันหรือว่าคลิปปอมคลิปคอ,อยต้องไก่คันเป็นประจำใช่เราก็ต้มหอวมะขาวกันนักนแล้วเนาะเพราะว่าบริเปุงยงหนักมากกำลางทัวง่างๆ ลืมเนาะเดี๋ยวเฮาใส่น้ําปลาจักหน่อยเพราะว่ามันบ่ยังซิมเบิ่งแล้วนัวแล้วแต่ว่ายัางบ่ได้น้ําปลาลืมใส่ <laughs> ใส่นิดนึงเนาะเพราะว่าเฮาใส่ปแกหลาย้วเดี๋ยวมันสิเค็มแล้วเนาะตบักถั่วเฮาก็ได้มาเด้อมาเด้อกินข้าวนํากันบัดน,นี้เดี๋ยวมาตักสจานเลยสีสัานได้าาเ เดี๋ยวตามบอกตัวแลอะไปเบ่งอันปิ่งปลาเนาะว่าชุกหรือยังเรนนี่ปิ่งปลาของเขาก็ะชุกดีเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปกินข้าวรูมกันเลยบันนี่ย้ยหอมหอมปิ่งปลา ทนทุกอย่างกเตรียมพร้อมบด้อ็งบดกิดข้ยวฮอาปีปาประกดกดกดเขาจำเปะด้วย แคบให้กระดูกนี่คลิปนี้อเอ็ปราผจญเพียงเท่านี้น้องคอตโตปกินข้าวก่อนเฉยเวลาหกงางแล้วไปแล้วสบายดี